สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้จะมาแนะนำการสมัครงานใช้งาน ADEQNIC IoT platform ครับ ลองเข้าไปใน Google และ search คำว่า ADEQNIC Platform นะครับ หรือ ADEQNIC IoT นะครับ ก็จะเห็นความค้นหา ADEQNIC IoT Platform ลองคลิกเข้าไปในตัวนี้นะครับ ชื่อเต็มๆคือ ADEQNIC HomeIP.net นะครับ คลิกเข้าไปที่ Sign up หรือว่าสมัครงานใช้งาน ใช้ e-mail ปัจจุบันที่เราใช้งานอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Gmail Hotmail กรอกลงไปในช่องบัญชีนะครับ เราต้องใช้เมลตัวนี้ในการยืนยันรับโค้ดยืนยันตัวตนนะครับ เราต้อง ย้ำนะครับ แล้วก็พอจะได้ e-mail แล้วก็ใส่ชื่อตัวเองเข้าไป เป็นข้อมูลทั่วไปกับตัวเรานะครับ ชื่อนามสกุลแล้วก็ที่อยู่ปัจจุบันนะครับและพร้อมเบอร์โทรที่ติดต่อได้นะครับ เผื่ออนาคตระบบยืนยันตัวตนอาจจะต้องใช้เบอร์โทรของท่านนะครับ แนะนำให้ใส่เบอร์โทรจริงครับ แล้วก็ตั้ง password ที่ค่อนข้างจะเป็นความลับ และก็ต้องจำด้วยนะครับ ถ้าใครใช้บัญชี ตัว Chrome อยู่ก็จะช่วยเซฟได้ หรือว่าจะจดใส่กระดาษยิ่งดีครับ ง่ายสุด บางท่านอาจจะใช้วิธีแคปหน้าจอนะครับ กดเมื่อเสร็จแล้วก็ลองตรวจเช็คอีกรอบแล้วกด Register นะครับ ข้อมูลถูกไหมครับ นะระบบจะส่งรหัสยืนยันตัวตนไปยังเมลที่ท่าน ใช้ลงทะเบียนนะครับ รอนะครับ ถ้าไม่เกิน 1 นาทีถึง 5 นาที ลองไปดูที่ ถังขยะนะครับใน e-mail หรือว่าจะเป็น Hotmail หรือว่า Gmail อาจจะอยู่ในถังขยะนะครับ สักพักก็จะมีเมลจากแพลตฟอร์มส่งรหัสยืนยันตัวตนให้ท่านกลับมากรอกในช่องนี้นะครับ ไม่เกิน 2 นาทีครับ เนี่ยเราได้แล้วครับ ก็ เป็นตัวเล็กตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ ต้องให้เหมือนกันที่ส่งมานะครับ ใส่ลงไปในช่องนี้อันนี้ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราลองล็อกอิน ตาม e-mail ที่เราตั้งเป็นบัญชี ในช่องบัญชีชื่อบัญชีนะครับ แล้วก็ใส่รหัส ที่เราตั้งไว้ ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าใครจะจดไว้ยิ่งดีแล้วจะเซฟผ่าน Google Chrome ก็ดีเป็นอันเสร็จนะครับ เป็นอันว่าเราได้บัญชีเริ่มใช้งานนะครับขอบคุณ